สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมนี้เรามารีวิวนะครับสินค้า เข้าใหม่สามรายการนะครับ มีทั้ง รถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับแล้วก็รถแทรกเตอร์ยันม่านะครับ นะฮะ ลูกค้าที่ชมผ่านทางช่องทาง YouTube หรือ Facebook นะครับก็ฝากกดติดตาม ช่องปัญญาแทรคเตอร์ขายรถไถมือสองด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีสินค้าอัปเดตกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราจะรีวิวคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด แล้วก็ยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ นะฮะ ทั้งสามคันนี้เป็นรถยุคเดียวกันนะครับก็ปีไล่เลี่ยกันนะครับอย่างตัวยันม่าสามสิบเก้านะครับก็จดทะเบียนปีห้าห้านะครับ คูโบต้าก็ แอล สามหก จดทะเบียนปีห้าสี่นะครับ เครื่องยนต์รถแทรกเตอร์ในยุคนั้นนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ นะฮะสามสิบกว่าแรงเนี่ยก็คือเครื่องยนต์สามสูบเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อระบบเกียร์นะครับ อ่าถ้าเป็น คูโบต้านะครับก็แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับแล้วก็ยันม่าก็เป็นลักษณะเดียวกันก็คือแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยเหมือนกันนะครับระบบ พี ที โอ มีสองระดับนะครับ ช้าเร็วนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบกับห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ สายยางนะครับก็เท่ากันนะครับผมยางหน้าขอบสิบหกนะครับหน้ายางอยู่ที่แปดขีดสิบหก อ่ายางหลังนะครับ สิบสองจุดสี่ ขอบยี่สิบสี่นะครับ เริ่มต้นกับตัวยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคันล่างด้านหลังเป็นผานพวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สภาพสีสันเดิมๆนะฮะ สีกระทะก็สีเดิมๆสีตัวสีเดิมนะครับเล่มทะเบียนพร้อมจดทะเบียนปีห้าห้านะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถัดมาคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้จะเป็นรถไล่นะฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับตัวนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน แต่ตัวนี้จะเก็บรายละเอียดชุดสีใบมีดด้านหน้านะครับเก็บสีให้ใหม่ นะครับ อีกคันจะเป็นรถไล่สีเดิม ยางก็โอเคครับยางดีสี่เส้นนะครับ นะฮะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์คูโบต้าหรือยันม่านะครับก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้งสองสาขานะครับ เปิดทำการทุกวันนะฮะ อันนี้เราอยู่ที่สาขาสองกันนะครับ บ้านท่าค้อตำบลหนองบัวนะฮะ สนใจ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรดูรถก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ หรือเข้ามาชมตัวจริงนะครับ มาทดลองขับก็ได้นะครับ add ไลน์ ไอ ดี ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะฮะ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ